ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ เอา
สวัสดีครับพี่น้องช่องใหญ่
<laughs> ในช่างนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้ช่างสุกกำลังขมักเขม้นครับแดดฮ้อนเสียเหลือเกิน
โอ้โห
เออ ตอนนี้
ขมักเขม้น เฮ็ดหยัง
กำลังโชว์สเต็ปบันไดพี่น้องครับ
โอ้
อ่าตัวที่ช่างสุกเห็นเมื่อวานนี้แต่ว่าสิมาใส่เมื่อคืนนี้มันบ่ทันเพราะว่าเอา เล่มา ต่อมือนี้ครับ
อืม
ครับเพื่อว่าอยากให้พี่น้องความแปลกใหม่ความ อ่าอลังการงานสร้างของเพชรลำเพลินอ่าครับผม
โอ้ มาโพดโพบักโม่บักแตงเถอะ
อ่าเห็นบันไดพี่น้องหาคันแล้วครับ
เอ๊ะ
ลงตะนีครับลงข้างหน้าไปที่ไปเลยครับ
โอ
ครับ
้
ไม่ต้องอ้อมไปด้านหลังครับ
บ่ต้องกระโดดแม่นบ่
แมน คือไม่ต้องย้อน
อืม
เขามานี่ก็ลงนี่นะครับลงหนาลงหนาไปเลยเลยครับ
โอ
คือรอบทิศ
้
บันไดรอบทิศทาง
อ
อ่าครับ
ืม
คือตรงนี้คือ
โอ้
ครับ
โอ้เสื้อเหล้าตัว
ออกแบบ ครับเพื่อรองรับแดนเซอร์
<laughs> ปานระบบเสียง
ครับ
เออ
ลงด้านล่างพี่น้องครับ
โอ้เรียนมาพี่เลยบ่
แมนลงพี่เลยเลยครับ
อืม
ลงมาได้เลยครับ
โอ้แต่เก่าสิเรียนลงพุ่นติ
แมนแต่ก็ต้องไปลงด้านหน้าครับ
บัดนี้เรียนลงนี่
แมนแต่ตรงนี้คือสามารถหมุนเวียนได้ครับ
อืม
รอบไปที่ครับ
หมุนอรุณอรุณเนี่ย
แมนครับจุดลุนพี่น้องครับ
โอ
ครับ สามารถลงได้ทุกทิศทางครับ
้
ครับ
อืม
สามารถลงจากด้านบนครับ ลงมานี่
ปาด
ครับก็จำเป็นต้องมา อ่ามาถ่ายลงตะบันไดกลางครับครับ
โอ้
ถ่ายลงมาหันสมัยต่อไปครับพี่น้องถ่ายติดตามว่ามันสิ เอาปีต่อไปปีนี้ก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆสักวันอ่า
เออเอาซ้ำเฮ็ดได้นี่ละซ้ำเออ
เอาเฮ็ดได้สักวัน
แต่ว่าก็ยอมรับว่า
ปีหน้า
โอ้ แปลกกว่าปีที่แล้วว่ะ
เป็นยังไงถามความรู้สึกของผบทบ
ก็ถือว่าความรู้สึกก็ว่า
อ่า
สิใช้คำว่า
ให้ถามแน่ว่าถือใจบ่ ให้ต้องต้องต้องถามผู้เจ้าของวิธีเด้อแต่ว่าทางว่าตามจินตนาการของทางเนาะ
เดี๋ยว อืม
ก็คืออยากให้มันเห็นความแปลกแหวกใหม่ของเพชรเพื่อนเฮาเนาะ
อืม
คือพี่น้อง อ่าทุกสารทิศเนาะอ่าว่าสิเป็นพี่น้องต่างแดนพี่น้องอ่าในไทยหรือว่าพี่น้อง อ่าอยู่ทางภาคใต้
อืม
อ่า ให้เบิ่งรูปแบบพิธีปีนี้ครับของเพชรลำเพลินครับ ว่าช่างสุขออกแบบดีไซน์ออกมานี่ อ่าอันนี้ เว้าพ้องต้องกันเนาะไปทางเดียวกันพี่น้องว่าให้พี่น้องมึง
อ่า
ติดตาม ดูครับพี่น้องบันไดลงมาครับหมุนเวียนได้ครับหมุนเวียนได้ครับหมุนเวียนได้ครับ
เออ
ครับพี่น้อง
คันสมมุติว่าสิเรียนรอบนี่ก็
แมนครับ
จักเก้ารอบหรือสิบห้ารอบนี่ก็เรียนได้
โอ้เรียนขึ้นบันไดลงบันไดนี่พี่น้อง
สบายเลยเนาะ
โอ้ครับ
โอ้
คือตัวนี้เราไม่ต้องหาอะไรล็อกครับมันล็อกในตัวอยู่แล้ว
อืม
คือปกตินี่ปีที่แล้วพี่น้อง
อืม
มัดลวดจนจะขาดมัดครับ
อืม
แต่ตัวนี้ครับครับ
โอ้
มีตัวล็อกในตัวครับ
ตัวล็อกในตัวโอ้
ครับคือบ่ไหลครับบ่ไหลครับ
ใช้เวลาในการประกอบนี่
คือเวลาใส่เวลาในการประกอบคือเขาบ่ต้องมางุ่มว่าโอ้โอ้มันสิไหลว่าไหลครับ
บ่บ่ต้องโดนบ่ โอ้ อืม
อ่าแต่ตรงนี้คือ
นี่
อ่า ไม่ไหล
อืม
อ่าไม่ไหลครับ
บ่ไหลนี่คือบ่ขยับแม่นบ่
บ่ขยับพี่น้องถ้าฟังหุ่นเฮาคือคือบ่มีขยับครับ
เออ
บ่มีบ่มีขยับพี่น้องครับครับ
เอานี่โอ้
บ่ไหลครับ
โอ้
บ่เป็นเสี้ยวหัวหน้าเลยครับ
เอ
เออ
อ
คือนี่คือคือความมาตรฐานครับ
โอ้มีฮอดเทียดให้เบิ่งนะ
ครับเพชรพี่น้องเพชรครับบ่มีไหลพี่น้องครับ
เอาเอาเอาลองเรียนเบิ่งจักหน่อยเนี่ยเอาเอาสิ เอาสิ เอาเอาเทียละขั้น
โอ้มันคือแดดเถอะ
เอาแดดก็สิเฮ็ดตัวคันว่าเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดจังไดเอาตามเลยแล่นเลย
เอาอยู่ที่สร้างนี่
เอาไปเนาะ
อาเทียดน่ะ เออ
ครับ
โอ้เอ
พี่น้องครับอ่าครับ
อ เอา
อ่า
ความแข็งแรงคงทน ความคงทนแข็งแรง โอ้ กระเทยจัก
คือวัสดุคือเฮาบ่เอาหนักเกินพี่น้องเอา
สมมุติว่ากระเทยจักร้อยโลนี่กระโดดแล่นลงมานี่ก็สิบ่เป็นหยังวะแดนเซอร์ผมอ่ะ
เบิ้งทั้งทั้งสร้างทั้งทั้งก่อนก่อนที่มันกระเทย เบิ้งสร้างผมพี่น้อง แต่สร้างผมยังลงสบายครับสร้างนิ้วครับ
ประมาณร้อยกว่าโลคือกัน
ร้อยสามสิบ
แม่มบัดนี้
ครับ
เอา
ลงได้พี่น้องครับแข็งแรง
เออ รับประกันว่าบ่มีเอ็นบ่มีงอ
แต่ตัวนี้ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดเดี๋ยวให้
เออ
อ่าล็อกอีกกัน แต่ว่าเดี๋ยวสร้างทุนที่ล็อกข้างนี่
โอ้ ปาด
เพราะว่า เขาออกแบบมาตรบานพี่น้อง
อืม
ออกแบบมาตรบานแต่ว่ามาประกอบอยู่นี่ แต่ว่าบางทีมันสิบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ อย่างน้อยๆก็ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ปาด เอาเดี๋ยว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการออกแบบมาจากบ้าน
สมมุติว่า
ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน เปิดโตผู้ใหญ่บ้านหรือสองเสี่ยวออกลงมานี่
ว้ายสองเที่ยวเนาะ
ผู้ละแก่เลยเนาะบันไดมันวะ
ว้ายพูดหนึ่งอยุ่มุมพุ่นพูดหนึ่งมุมพี่เหรอครับเออ
เออ เอ อ
เออครับ
ไม่ขอท้าจ้ะ
เห็นว่า ให้พี่น้องพ่อติดตามมาหลังจากตรงนี้เสร็จ มื้อนี้สร้างสุขที่ไปเฮ็ด บล็อกแคทไอ้แคทบล็อกนาอีก
อืม
ครับพี่น้องค่อยติดตามต่อไป
น่า
ครับเหลือเสร็จจากตรงนี้ครับ
เบิ่งเอา แล้วก็จังฟ้อหน้าอยู่หน้าตู้ลำโพงหมู่นี้เด้บัดนี้
แมนครับฟ้านาก็มีพี่น้อง
นี่
แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดตอนนี้คือคือเอาไว้จากเสร็จนี่เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
เออ เฮาก็มีเวลาอยู่
ครับ
อืม
เพราะว่ามื้อนี้ทางตู้ที่กลับคำครับ
อืม
ครับพอกลับบ้านก็เตรียมตัวที่เฮ็ดขั้นเซลิงครับอ่าขั้นตอนต่อไปเนาะ
นั่น เอาเอาเอาเฮ้ย
ครับผม ขั้นตอนต่อไปตรงนี้เสร็จแล้วครับ
อันนี้ขั้นนี่อันนี้ขั้นไฟ
ครับอันนี้คาดไฟครับ
ต่อไปก็จะเป็นขั้น
สลิงครับค้นหอ้พี่น้องเหมือนอ่าหลายๆที่เขาทำ
โอ หลายๆวงหลายๆที่นะ
หลายๆวงที่เฮาเฮ็ดอ่าเขาเรียกว่าโชว์
อ่า
อ่า
ถือว่าเป็นส่วนประกอบ
อ่าเป็นองค์ประกอบของทุกวงเป็นสีสัน
อ่า ที่จะอ่าเป็นสีสัน
อ่าเป็นสีสันพี่น้องครับ
อืม
อ่ามันต้องมีการโชว์พี่น้องสเต็ปให้พี่น้องติดตามช่องเพชรลำเพลินครับผม
โอ้
อ่า
บ่ธรรมดาตัวนี้
อ่านี่ช่องใหญ่พี่น้องช่องใหญ่
ช่องนี้ <laughs> เอาช่องน้อยเดี๋ยวนี้
ช่องน้อยจวดสายสุกครับสร้างสุกสร้างสุกครับ
<laughs> สร้างสุขสายจวดฮอดไสแล้ว
ครับผมสายจวดครับ
ฮะผู้ติดตามฮอดไสแล้วสร้างสุขสายจวด
อ่า อ่าตอนนี้พี่น้องอ่าอย่าลืมมากดให้ให้สร้างสุขแล้วครับตอนนี้ได้ประมาณสองพันเนี่ยครับผู้ติดตามครับสองพัน
โอ้ โอ้แสดงว่าขึ้นซุมื้อ
ครับขึ้น
คราวเดียวก็สิได้หมื่นได้ห่วย
อ่า
สิพอปีสิบ่ได้เป็นแสนบ่แต่ป๊าดแสนซับ
จังได้ก็ได้ตนสร้างสุขก็ได้พี่น้องเอ้ยลำบากจังสิละตากแดดตากใน
โอ้ โอ้
เออก็กดให้นะ
อืม
พี่น้องก็ได้ผู้อ่า เอฟ ซี เอ่อทุกผู้ทุกคนครับ
โอ้
กดจัดๆหน่อยก็ยังดีครับผู้ละเล็กละน้อยไปเนาะ
เอา
อ่า
พี่น้องฟังเอาเด้อ
ถือว่าเป็นกำลังใจให้สร้างสุขเนาะอ่าครับผม
หั่น มาอยู่นี่เว้าเป็นเบิด
<laughs>
<laughs> สายจวดอีหลีพี่น้องครับ
มันจวดน้ำกันพี่น้องครับ
ถือว่าตอนนี้คือขั้นตอนการผลิตอยู่เนาะ
แม่นครับ
การการสร้างอยู่
แม่นครับ
เออสร้างสร้างมื้อนี้คือสร้างบันได
แม่นครับ
สร้างบันไดเสริมเวทีที่อ่า
ครับมัน
ส่วนประกอบที่ยังบ่ทันได้ครบ
แมนคือคือปกตินี่เขาจะเป็นหน้าตรงธรรมดาไม่มีบันไดครับคือไม่มีบันไดโชว์
อืม ครับ
แต่ตรงนี้เฮาเสริมออกมาไปให้มันมีสีสันอ่าในรูปแบบเวทีครับผมปีนี้พี่น้อง
โอ้ ย เข้ากับฉาก
ผู้เจ้าการเจ้างานจุใจของเรื่องเวทีครับปีนี้คือ
ครับ
คุ้มครับคุ้มกับการจ้างเพชรลำเพลินครับอ่าปีนี้เนาะ
โอ้ ป๊าด เห็นแต่เวทีก็จ้างแล้ว
ครับ แมนเห็นแต่เวทีพี่น้องก็โอ้
อืม
ปีนี้นี่คือไม่ธรรมดาพี่น้องครับที่เฮาไล่อยู่นี่คืออยากให้พี่น้องผู้เจ้าการเจ้าเจ้างานอยากจ้างเนาะ
โอ้ ครับ
ให้พิจารณาเพชรลำเพลินมันในใจด้วยพี่น้องเด้อครับผมอ่าอย่างหน่อยคือให้ดูเวทีก่อนพี่น้อง
ครับ เจ้าภาพนี่
ว่าบ่แม่นหมอลำน้อยพี่น้องเห็นแต่เขาว่าเพชรลำเพลินเพชรลำเพลินเวทีน้อยหมอลำน้อยบ่แม่นพี่น้อง
อืม
คันว่าน้อยสร้างสุขว่ามาอยู่หรอกพี่น้องอ่า
<laughs> ปาดการันตี
เอ้ยการันตีครับ
ป๊า
หมอลำใหญ่ครับ
ด โอ้
เออ
โอ้ย
บ่เป็นหมอลำสิ่งเด้อพี่น้อง
เพิ่นก็เคยผ่านหมอลำใหญ่ๆมาหลายๆวงครับที่เพิ่นสร้างเวที
ผู้สร้างสุขนี่ผ่านมาผู้สร้างมาหลายๆวงครับ
อืม
อ่าตอนนี้คือยิ่งใหญ่ครับพี่น้องปีนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยของเพชรลำเพลิน
อันนี้บ่ได้อ้างบ่ได้คุย
ไม่ได้อ้างไม่ได้คุยครับของจริง
เพราะว่าเพราะว่าเฮ็ดแล้ว
ของจริงไม่ได้โม้
<laughs> นี่เออการันตีการันตี
<laughs> การันตีให้พี่น้อง
เอา ป๊า
ไม่ได้โม้ครับนี่คือบันไดครับห้าขั้นครับ
ดเอาเอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางพุ่นอีกบาดนี่ทางกลางนี่มานี่ป๊าด
ไปพี่น้องมาเนี่ย
โอ้อันนี้ขนาดอยู่หน้านักดนตรีเด้ครับ
อันนี้คือนักดนตรี
สั่นนักดนตรีไม้อัดแป้นไม้เบิดพี่น้องไม้เบิดทุกอย่างเลยอย่านี่เบิ่งแต่ทางลงพี่น้องครับ
แต่ตรงนี้ ก็ยังไม่จบอ่ายังไม่จบอยู่แค่นี้ครับยังสีมีพิเศษขึ้นมาอีกอยู่
โอ้ย
อ่า
ป๊าดพิเศษใส่ไข่บ่
ยังจะมีพิเศษขึ้นมาอีกเพื่อว่าความยิ่งใหญ่อลังการงานสั่งพี่น้องปีนี้คือ
โอ้ โอ้
ทุ่มทุนมหาศาลอ่า
อย่าว่าอย่าว่าคุยเด้อบ่ได้อวดอ้างแต่ว่ามันมีแล้วเดี๋ยวนี้
เท่าใดก็จกมา อ่า เออเท่าใดก็จกมาใส่พี่น้องบ่มีก็ธรรมดาเนาะเออแต่ว่าอยากให้พี่น้องว่าสมราคาค่าจ้างของพี่น้องอ่า
โอ้ยเดี๋ยว นี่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 มองนี่แปลว่าหยังนี่เนาะ
ครับ อันนี้
ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหม
อันอันอันนี้ตั้งทางขึ้นครับอันนี้
โอ
เพราะว่ามือนั่นเขาเจ้าว่าคือว่ามีทางขึ้นเนี่ย
้ อืม
สร้างสุกห้อนดากมือขึ้นนี่เฮ็ดมาเมื่อวานนี่ครับไม่ไม่ว่าท่านท่าหอดสีพี่น้องเห็นบ่
อืม โอ้ โอ
ยัง้วันท่าหอดสีครับเฮ็ดห้อนมาให้มือขึ้นนี่
ยกง่ายประกอบง่ายบ่นี่
ว้ายบ่ได้ประกอบยากครับ
โอ้โอ้วางปรับเลยตัวนี่
ว้ายมาหอดกัน
โอ
ครับโดนเนาะ
้
ครับ
บ่ต้องก้าวสูงยากแม่นบ่นี่
แม่ธรรมดาพี่เหรอครับ
โอ้
คันแม่งเกียงเคียงนี่ก็แตกดูพี่เหรอครับเออ
<laughs> เออ
เออคันแม่งเกียงเคียงนี่แตกดู
บัดนี้ทางลงนี่บัดนี้ โอ้มีเหล้ามีหยัง
ครับ ครับแต่ว่าทางสุกว่ากะสีพัฒนาขึ้นอยู่หม่องนี้คือคือกำลังกำลังใส่แนวความคิดอยู่
ป้องกันอย่างดี ครับ
ครับ
กำลัง
กำลังใส่แนวความคิดอยู่ว่า หม่องนี้ ด้านล่าง เข้าสีเฮ็ดจังได
อืม
ครับว่าให้มันมีหู
อ
อ่าอ่าครับผมคือไม่ให้มันมีรู
ืม ไม่ต้องให้มีรูใช่ไหม
เออเพราะว่า เพราะว่าถ้าเป็นหนูครัวนี่มันรูใหญ่เออนี่
<laughs> เออเข้าใจแล้ว เออ
อ้าวพี่น้อง นี่ก็ที่ปิดให้อยู่
อืม
คือพี่น้อง เอฟ ซี เศร้าเนี่ยเขาเจ้าก็บอกว่าตรงทางขึ้น
เออ
อ่าทางขึ้นตรงนี้ก็คืออ่าขึ้นง่ายลงง่ายครับครับครับพันยี่หาเส้นพี่น้องครับครับ
หาข่าวพี่น้องคิดนำการประกอบการติดตั้งเนี่ยสิคิดว่างเลย
ครับ เอามาเบิ่งสร้างสุขประกอบ
เออจังจังมาเบิ่งเอายามติดตั้งว่า
เออ แมนพี่น้อง
ว่าสิทันเวลาเจ้าภาพบ่
แมนมาห้าบ้านยกไก่พี่น้องว่าเออกูเบิ่งสร้างสุขตั้งไว้ที่กันนะเห็นแต่ในคลิปในคลิป
เออ อืม
ร่องมาเบิ่งพี่น้องว่าเขาจะเฮ็ดจังไดครับอ่า
อืม อ่า สิรวดเร็วทันใจบ่
ครับรวดเร็วได้บ่ท่านบ่
ตามเวลาบ่ว่าติอืม
อ่าก็คือทุกวงก็เท่านี้แหละพี่น้องซ้ำกัน
อืมมาตรฐานอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับทุกวง ที่เป็นวงหมอลำตอนนี้
ที่เป็นวงใหญ่ๆอ่ะอันนี้หมอลำใหญ่
อ่าที่เป็นวงใหญ่สิบอ่าสิบสองห้องนางล้าน
อืม
สี่สี่สี่ครับ
ครับ
อ่า
มาตรฐาน
คือสี่ห้องทางนี้นักดนตรีอ่าลงบันไดกลางครับสี่ห้องใส่กับสี่ห้องนักดนตรีครับ
โอ้ย
ครับ คือตรงนี้คือความมาตรฐานในยุคนี้ครับ อ่า
เป็นไงพี่น้องแต่บันไดลงเจ็ดชั้น พูดล่ะ
ส่วนบันไดพี่น้องลงแบบสบายครับ บ่บ่บ่ต้องย่านว่าอ่าสิตกครับเพราะว่ามันก้าวตามขั้นอยู่แล้วครับ
อืม
ก้าวลงมาตามขั้นครับอ่า ลงมานี่พี่น้อง
เนี่ย ลงมานี่กัน
ปกติ ปกติมันจะเป็นพักธรรมดา
อ่า
คือมานี่แล้วก้าวขึ้นนี่เลยครับ
อืม
แต่ว่าเฮาแคทบล็อกเฮ็ดออกมาเพื่อให้มันความสวยงามพี่น้อง
ครับ
ครับ ลงมารับกับบันไดครับ
เนี่ยเนี่ย
อ่ามาตรงนี้ครับ
เนี่ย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 
ครับมันจะมีเว้าตรงนี้
เนี่ย
เพื่อเช็ดรับออกมา อ่าส่วนตรงนี้
อืม
เวลามาโชว์ศิลปินอ่า
อืม
อ่าเพื่ออ้าว เพื่อเวลา
โอ้ย
ศิลปินมาฟ้อนยามมาเศร้าฟ้อนเสิร์ฟเห็นไหมล่ะ
ครับ อ่า
อ่าปกติจะยืนเป็นแถวมันสิบังกันพี่น้อง
มันสิบังกัน
อ่ามันสิบังกัน
มันสิมุนอีหลี
แมน มองนี้ชุดหนึ่งพี่น้องขึ้นมาอยู่วันนี้ชุดหนึ่งคือมันจะ up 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 ระดับชั้น
โอ้ อืม
ให้มันมองเห็นระดับอ่าความสวยงามมานี่อีกสั้นหนึ่งครับมันจะกลายเป็นพัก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 ไปครับ
โอ้ ก็เลยเบิ่งแล้ว
ดูแล้ว มันสิเกิดความสวยงามความอลังการ
เป็นสเต็ป เป็นขั้นเป็นตอนดูแล้วมี
แมนครับ ครับ
เขาเรียกว่ามีสง่ามี
ดูแล้ว แมนครับ
อืม
คือออกแบบตรงตอนตรงนี้คือออกแบบว่า ให้ไม่เหมือนวงอื่น
โอ้
อ่า คือเขาเฮ็ดออกมา
มีความต่างให้มีความต่าง
แมนคือสร้างให้มีความต่าง
อืม
จากวงอื่นครับ คือดีบ่วงอื่น ดีหมด
ครับ
ครับบ่ได้นั่นครับ
บ่ได้ไปเบียดบังผู้ใดดอกอ่า
บ่ได้ไปเบียดบังคือ
เฮาเฮ็ดสไตล์เฮานี่ล่ะ
แมนคือทุกวงที่ช่างสุขทำให้มาตรฐานหมดครับบ่มีแต่
เอกลักษณ์
ไอ เอส โอ แล้วพี่น้องเพราะว่าเรียนอังกฤษเพิ่นครับเออคือเฮ็ดดีครับ ดีสู่วงครับเออถามมาฮักสู่วงครับช่างสุขครับเออวงไหนสิจ้างกะมาจ้างเลยครับบ่ได้ว่า
<laughs> วงใดจ้าง
อ่า
วงใดจ้างไปเบิดติ
ไปเบิดครับ
แม่มเอ้าสิได้ไปนำวงเพชรลำเพลินติคันวงใดไปเบิดอะ
ไปแต่เฮ็ดเวที
ติโอ้ปาด
ครับ แต่ว่าไป
เอามันเฮ็ด
ย่ำออกงานกับไปน้ำกันนี่แหละ
ปีหนึ่งหาค่าเพิ่นจ้างอยู่จักยี่สิบวงนี่สิมีเวลาไปนำวงติ
โอ้
<laughs> โอ้พัน
มีจำมีจำนวนจำกัดอยู่
โอ้
อ่า
เอาพอเอาเอาที่สิ่งที่เฮ็ดได้แม่นบ่
แม่น
เอาตามกำลัง
ครับปีหนึ่งก็คือช่างสุขนี่ปิดฤดูกาลรับได้ไม่เกินสามสามเวที
เออเอา
ครับคือเขามีจำกัดนั่นอยู่
เออ
ครับก็มารับได้รับเอาครับพี่น้อง
ถือว่าพออยู่ได้
แม่นครับ
เฮ็ดไปก็
เขารับเพื่อช่วงพักว่างพ่อได้อ่ามีเงินหมุนเวียนภายในครอบครัวครับเอ่อพ่อได้อ่าก่อนเปิดฤดูกาลเนาะ
อ่า อ่าโอเคครับ
อ่าเออแต่ตรงนี้พี่น้องลงมาลงมาปั๊บวันนี้ช่างสุขจะทำให้ดูตรงนี้ครับ มีแชทบ็อกออกไป
นี่
สี่ห้องครับ
เต็มปกติแหม
ครับ เต็มเต็มอิ่มเต็มสเต็ปครับ
พี่น้องเบิ่งเอา แล้วบ่ว่าสิเป็นฟอร์หน้าอีกยาวไปหน้าตู้ลำโพงอีก
ครับพ่อนายย่างไปนานลำโพงอีกครับ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ตั้งครับพี่น้องเพราะว่าเฮายังบ่ได้ฮอดอ่าฤดูหนึ่งฤดูกาลใหม่
เออ ขั้นตอนนั้น อ่า
อ่าเนาะ
<laughs>
อ่าแต่ว่าตอนนี้คือเมื่อคืนนี่ไปเบิ่งเบิ่งซ้ำนี่
รูปแบบซื้อเบิ่งรูปแบบเออ
ว่าเบิ่งรูปแบบซื่อๆแต่ว่าพ่อมื้อนี้ขึ้นมายังมาเช้ามาปุ๊บอ้าวเป็นแบบใหม่อีกแล้วเสริมอีกแล้ว ครับพ่อพ่อพ่อหลังจากไล่สดปุ๊บอ้าวของใหม่เข้ามาอีกแล้วครับ
นี่
มันนี่คอยจึ๊บจึ๊บเข้ามาพี่น้อง
ฉะนั้นแล้วก็
อีกแค่ยี่สิบหกวันครับ
อ่านั่นล่ะ
อ่าจะเปิดฤดูกาล
เอาให้พี่น้องได้ติดตาม
ให้พี่น้องติดตามแม่น
ติดตาม
อ่า
นะครับติดตาม
ติดตามช่องเอ่อ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนี่แหละ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดจัง
บอกว่าสิเป็นการเคลื่อนไหวของทางช่องทางอ่าสร้างสุข
แม่นครับแม่นครับเจ้าการเจ้างาน
สายจวดนี่ครับ
จังไดก็อย่าลืมช่องสร้างสุขพี่น้องกดให้น้ำแน่เนาะถือว่าอ่าไปน้ำกันเนาะให้มันได้ไปน้ำกันอย่างหน่อยๆก็คือพ่อได้นั่นแน่นี่แน่ครับอ่าพี่น้องสร้างสุขฝากไว้ซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม เอา โอเคครับผมขอบคุณสร้างสุขครับนี่โอ้ยพี่น้องติดตามเรื่องการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเวทีเพิ่มเติมเอาขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อฝากสำหรับท่านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานในฤดูกาลนี้ครับสำหรับทีมงานเพจลำเพลินครับของเฮาว่าสิเป็นรูปแบบต่างๆฉะนั้นแล้วครับทักกิ่งกลางมาได้นะครับสายตรงผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า คุยกันได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ